วันนี้นะคะ สั่งโดนัทจากร้านเมโลนะคะ สวยค่ะ
บาร์บีคิวหน้าโรงเรียนอ่ะเนาะ
อืม หมดแล้วนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เป็น drink อันใหม่ของที่
special ของนาง
Starbucks นะคะ ออกมาใหม่ Hi everyone สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ พบกับ Jessie and More Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปปิกนิกกันที่ที่ Trout Lake นะคะ เป็น lake ที่เอ่อเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มาก มีหลายโซนนะคะ มีโซนให้คนมานั่งปิกนิกบาร์บีคิวได้ มีโซนที่ให้สุนัข off leash ได้นะคะ ที่จอดรถจะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ จุด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาปิกนิกกับเพื่อนๆนะคะ
เอ่ออันนี้
อันที่อันที่เก็บให้ตาม
มีแค่สองอัน
เป็นบาร์บีคิวแบบนี้
นอกนั้นของพวกเรา
เป็นไก่แล้วก็หมูหมูใช่ค่ะ
ตูดตูดเหลืองเป็น
เดซี่ก็มาด้วยนะ เดซี่
ตูดแดงเป็นไก่
นี่นะคะน้องโย
สวัสดีค่ะ
พี่แก้วแสนสวย แล้วก็น้องอุ๋ยค่ะ น้องอุ๋ยคนปิ้ง อยากให้ดูหน้านะคะ
มันมองไม่เห็นหน้าหรอกค่ะ
บังบังแดดทุกอย่าง
วันนี้มากันห้าสาวนะคะ สี่สาวครึ่ง สี่คน
ครึ่งหนึ่ง
เดซี่
อ๋อ
บรรยากาศดีๆแบบนี้กับอีกครึ่งสาวนี้
ครึ่งสาวอยากขยับบ้างได้ไหมเนี่ย
ครึ่งสาวชมวิว อันนี้เป็น park เรียกว่า Trout Lake นะคะ เป็น lake แล้วก็มีเป็นหาดทรายตรงนี้นะคะ เรามาบาร์บีคิวกันที่นี่ได้ อาหารในวันนี้มีจุ้ง แล้วก็อันนี้เป็นเบคอนพัน
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองพันเบคอน เออ
อ่าเห็ดเข็มทองพันเบคอน <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้คนทำนะคะ คือ
เพราะมันอยู่ข้างนอก
พี่แก้วเป็นคนทำ
อ้าว
สลัดโลค่ะ
สลัดโล อะไรอยู่ข้างในคะ
ปูอัด
เป็นปูอัดและผักต่างๆ
healthy
แบบ healthy แล้วก็น้ำซอสทำเอง
ใช่แล้ว อ่ะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบ
ขอทิชชู่ทีนึงนะคะ
ครีม
อยาก
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มีกระติบเนาะ
วุ่นวาย
เอ้ยก็เขาเรียกอะไรกระติบ
ข้าวเหนียว
กระติบข้าวเหนียว
น้ำพริกปลาร้าค่ะ
น้ำพริกปลาร้า
ตกลงเราไม่มีถุงขยะ
แจ่วบอง
ต้องหาก่อนนะ
มีอันนี้เอาเป็นถุงขยะได้ไหม
เพราะเรารักโลกไงเราเลยไม่เอาถุงพลาสติกมา
ถุงกุ้งอ่ะ ได้ปะ
เออพี่เอาถุงกุ้งกุ้ง
อ่ะอ่ะ ก็หมดแล้วเหรอหมดแล้ว
ฮัลโหลเดซี่ ชิลไหมคะ โอ้ยเหมือนชิลนะเนี่ย ลมโกรก ขนปิวอ๋อจิตใจฝักใฝ่อยากจะไปวิ่งเล่น
ไก่มันจะใช้เวลาใช่ไหมพี่
รอก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปวิ่งเล่นนะคะ ขอคุณแม่ทานข้าวก่อนนะคะ
ไม่เคยขาย
คุณแม่ทานข้าว
<laughs> คุณแม่จะทานข้าวก่อนนะคะ เราค่อยไปวิ่งเล่นบอลกันนะ โอเคนะคะ
เหรอมาทำไม สัตว์เด็กเจอ เหลือดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้เป็น
วิถี camper นะคะนี่
เออเมื่อกี้เป็น
อุปกรณ์เขียง หั่น
เมื่อกี้เป็นพนักงานย่าง อันนี้เป็นพนักงานหั่นค่ะ อันนี้คืออะไรนะคะพี่แจง
งานหั่น เห็ดเหมือนกัน เห็ด
ได้แล้วหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนกินมัชเมลโล่
อืม อืม
น่ามัชเมลโล่มาปิ้ง
ไงคะ
อร่อยมากแต่ไหมคะ
เนอะ อืม
ค่ะแม่ค้าหั่นดีใช่ไหมคะ
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละสามชิ้นจ้า
ไม้ละสามชิ้น <laughs> อืม หมายถึงอะ price นะคะ
อ๋อ sorry about that
หน้าโรงเรียน
เออได้ได้มุกได้มุกได้
เออ <laughs> ไม้ละสามชิ้นเออ
จิ้มอันนี้ได้นะ
เบิ่งอยู่นะ
อ่ะตากล้อง
โอ้ย เราจะมาลองกินนะคะ
อันนี้เราจะได้
นี่ ไม้เล็กน้อยแล้วก็หั่นไป
เสียงอะไรร้องงงหงิงงงหงิง
ทาเห็ดด้วยจ้ะ
เห็ดมันไม่ควรจะทาน
ไม่ทาเหรอ
ไม่มันอร่อย
นี่นะคะ ปิกนิกเราเป็นแบบพกพานะคะ มา outdoor ก็แบบนี้ ให้ดูบรรยากาศนะคะ นั่งกันชิลๆแบบนี้ อากาศดีมากๆนะคะ เรานั่งกันแบบนี้ค่ะ นั่งกันแบบมีระยะห่าง social distancing นะคะ
เหลือดีกว่าค่ะ
วันนี้นะคะ สั่งโดนัทจากร้านเมโลนะคะ มีไส้สตรอเบอรี่ ทีรามิสุ วานิลา แล้วก็มัทฉะนะคะ หน้าตาน่ากินมากนี่นะคะ ร้านเมโล
มีมีเอาปะ เดี๋ยวน้องไปเร็วค่ะ พี่แจงมาดวน น้องไม่เคยกินเลยนะ นี่เป็น
เหรอ อันนี้คืออะไรคะอ๋อชีสเค้ก
ชีสเค้กมันเป็นชีสเค้ก
อันนี้เราเคยทำกันแล้วนี่
ของเราต้องอร่อยกว่าอยู่แล้วล่ะ
อันนี้เป็นชีสเค้กหน้าไหม้ ไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
บัสเบิร์น
อะไรนะคะ
บัสเบิร์นค่ะ
again brush burn นะคะ burn กันเลยทีเดียว
นี่เหรอ เหยียบเท้านาง
ของคาวเสร็จแล้วก็ต่อด้วยขนมนะคะ
ค่ะ
สั่ง Uber มาจากร้านเมโล
สันดานไพร
แล้วก็
่
เอออันนี้เป็น drink อะไรบ้างคะ
อันนี้ใส่
เออเขาเรียกว่าอะไรนะพี่
เป็น drink อันใหม่ของที่
special ของนาง
Starbucks นะคะ ออกมาใหม่ อร่อยมากเป็น brown sugar กับ oat milk
เออเออเออ
oat milk แล้วก็ใส่เอสเปรสโซ่สามช็อต อันนี้เป็นไซส์ venti หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะเป็น
ทำไมบางบางอันมันพร่องแล้วล่ะ
ไม่ได้ดื่มนะคะเขาให้มาเท่านี้ <laughs> เขาให้มาไม่เท่ากัน
ทำไมอ่ะค่ะ
สวย
ดูดีค่ะ อันนี้คอนเทนต์สำหรับพี่แก้วผ่านค่ะ สามผ่านขอบคุณค่ะ เดซี่นะคะจะมาดูเป็ด นางชอบเป็ดมาก เคยพานางไปล่องเรือนะคะ ติดใจ อยากเล่นกับน้องเป็ด Daisy, where's Ducky? Where's Ducky? Where's Ducky? อ๋อ จะเอาเหรอลูกอ๋อเอาไม่ได้นะคะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ หมานะคะ ชิลมาก บางทีก็อยากเกิดเป็นหมานะคะ อิจฉา ได้เวลากลับบ้านแล้วนะจ๊ะ เดซี่ กลับบ้านกันเถอะ bye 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 see you next time. Daisy, do you have fun today? Hmm? Hi. Do you like it? Do you like picnic with my friend? Mm, she's so lovely. ขอตัวขับรถกลับบ้านกับเดซี่ก่อนนะคะ เดซี่เหนื่อยมากแล้ว จะต้องกลับบ้านก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บายค่ะ